Morning morning เพื่อน มา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi นะคะ รวมส่งแรงส่งใจวันที่3ดูซิวันนี้สดใสสดใส อีก15นาที7โมงเช้า อุ้ยเขาปล่อยบอลลูนเป็นนิมิตหมายที่ดีร่วมแรงร่วมใจ ส่ง แรงส่งใจให้ลุงกับป้านะคะวันนี้วันสุดท้ายวันนี้วันที่3ใช่ไหมคะ วันนี้ พยานเด็กเนาะ love love แชร์ไปด้วยค่ะ love love สู้สู้สู้เหมือนเลือดพ่อเลือดแม่ น้องโอมน้องน้ำมนต์ในวันนี้นะ ยายส่งใจไปให้ค่ะส่งใจให้ สวยไหม ส่งแชร์ไปค่ะ love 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 ทุกคนนะคะ สู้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  สู้ได้ทุก สู้มาตั้ง2 ปีกว่าเกือบจะ3 ปีก็สู้ไปเรื่อยๆความจริงก็คือความจริงค่ะ ความจริงเดิน เดินไปไหนก็ติดตามความจริงไปด้วย <laughs> นะคะดูสิส่งหัวใจ Vivi มีหัวใจเยอะแยะวันนี้พิเศษหัวใจ love love หัวใจทำ หัวใจ love love เห็นไหมมีดอกไม้สวยไหม ช่อใหญ่ไหมช่อใหญ่ไหมส่งแรงใจให้ นะคะ หัวใจ ให้ลุงกับป้า เด้ออายอันนี้หัวใจดูสิ หัวใจ ดอกไม้ Vivi มีแต่รูปหัวใจเต็มบ้านเลย รวมแรงร่วมใจ วันนี้ ชัยชนะล้วนๆนะคะ love love หัวใจวันนี้วันที่3รักๆนะคะ เนาะ สู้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 สวยไหม รวมแรงรวมใจ เส้นชัยก็ จะมา รักษาใจน้องได้บอกเปิดเพลงไปด้วยฟังไปด้วยค่ะเพื่อน นะคะ พวกเราร่วมแรงร่วมใจ ร่วมพลังเหมือน หมดเลยแรงใจกำลังใจก็คือสิ่งเป็นสิ่ง พิเศษยากำลังใจนะคะ ยากำลังใจนี้สุดยอดสุดยอดหาซื้อที่ไหนไม่ได้นอกจาก ที่พวกเราเอง love love ทุกคนไปหลายแชร์ไปแชร์ไปค่ะส่งกำลังใจช่อใหญ่ๆ ดอกไม้สดๆกล้วยไม้สดๆจาก Vivi นะคะจากสวิตเซอร์แลนด์ love love